สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณวีระหลงสมบุญ ท่านได้โพสต์ไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ งานเลี้ยงไม่เลิกรา ทว่าเนิ่นนาน วันที่ผ่านไปเกือบสองปี เรื่องอุ้มเด็กในกกอก เสนอข่าวออกไปมากมาย YouTube ฝ่ายลุง นำเรื่องราวปกติ และ YouTube รอบนอก เสนอเรื่องเจาะลึก นานเกินปี ทำให้ตอนนี้ เอฟ ซี ลุงทุกคน เข้าใจเรื่องราว มาพูดได้ทั้งหมด สาเหตุนี้ คนฟัง YouTube จึงน้อยลงมาก ถ้าเหตุการณ์ปกติ จะมีคนชม ห้าพัน คน คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ ซี ลุง ซึ่งแบ่งกันไปตามช่องต่างๆ หลักสิบ ร้อย พันคน ตามความสามารถในการพูดของยูทูบเบอร์แต่ละท่าน แต่ถ้ามีเรื่องราวสำคัญ นำเสนอ หรือพูดแบบฟาดอีกฝ่าย คนฟังเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพัน คน เมื่อคนดูน้อย ทำให้ไม่พอค่าใช้จ่าย เช่าที่อยู่ในกกอก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ยูทูบเบอร์ต้องปรับตัว ย้ายไปอยู่บ้านตัวเอง เพื่อลดค่าใช้จ่าย ไม่มีใครทิ้งลุง นอกจากย้ายข้าง สองถึงสาม คน ทนอีกราวสองเดือน คดีรุกป่าก็ยุติ แล้วสร้างพญานาคต่อจนเสร็จ นักท่องเที่ยวจะไหลมาไม่ขาดสาย ไปอีกนานแสนนาน ยูทูบเบอร์มีคนดูเพิ่มขึ้น แบ่งๆกันไป ถึงตอนนั้นคงตั้งร้านค้าและหาที่อยู่ยากในกกอก อย่ารีบคืน หรือขายบ้านจะเสียดาย สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ นอกจากนี้ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย โดยกล่าวว่า เป็นอีกคนค่ะ ที่จะไปกกอก เมื่อทุกอย่างดีขึ้น คงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวยงาม คิดเหมือนกันค่ะท่านวีระ ว่าต่อไปภายหน้า ที่นั่นต้องดีแน่ๆ สาธุ ขอให้เป็นจริงนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์วีระ ดิฉันจะคอยวันฟ้าสดใสที่กกอกค่ะ ถูกต้องค่ะ ต้องกลับมาดีและดีกว่าเก่า ที่ขายบ้าน เอฟ ซี สร้างให้ ก็จะเสียดาย ดังคำที่ว่า ฟ้าหลังฝน สวยงามเสมอค่ะ สาธุ ขอให้เป็นเช่นนั้น อยากไปเที่ยวอยู่เหมือนกัน โควิดหายก่อน รักนะคะลุงพลป้าแตน รักนะกกอก ใช่ค่ะ ต่อไปกกอกจะเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่ ขอให้ลุงป้าชนะทุกๆอย่าง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ